นาบิล อานาน ชายผู้ไร้เทียมทาน ถ้าจะต่อยแบบนี้ แล้วใครมันจะไปสู้ได้ ก็โอเคกันนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงนาบิล อานานนะครับ ชายที่ขึ้นชื่อว่าเก่งที่สุดปอนด์ต่อปอนด์ในจังหวะนี้มาแรงที่สุด และก็ยังเป็นคนที่สูงที่สุดในรุ่นน้ำหนักนี้ และในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาทุกคนก็น่าจะเห็นฟอร์มการชกของนาบิล อานานแล้วนะ ได้ทำการนะครับเจอกับอิลิยาส เอ็นนาฮาชิ เจ้าพ่อคิกบ็อกซิ่งรุ่นนี้นะครับ เป็นถึงอดีตแชมป์โลกนะครับ แต่พอเจอกับนาบิล มวยมันกลับคนละชั้นเลยนะท่านผู้ชม นาบิลก็คือแบบพัฒนาขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นในกติกามวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่ง แถมมีส่วนสูงที่สูงมากๆนะครับ เป็นชายที่แบบครบเครื่องแบบไม่มีที่ตินะครับในจังหวะนี้นะ เพราะว่ามีทั้งความสูง มีทั้งความเร็ว มีทั้งความทนนะครับ หมัดหนัก เท้าหนัก เข่าหนัก ศอกก็มี ไม่ว่าจะเป็นในกติกามวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่ง แบบเน้นระยะได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่าแขนขาของเขายาวและเขาเล่นระยะได้นะ ถ้าเขาต่อยแบบใช้ระยะเฉยๆ ก็แทบจะไม่มีใครชนะเขาได้แล้วนะ ถ้าเขามาต่อยแบบนี้นะ อย่างเช่นตอนที่เจอกับอิลิยาส เอ็นนาฮาชินะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แขนของนาบิลก็ตั้งเรียบร้อยนะครับ ตั้งเพื่อวัดระยะนะครับ คู่ต่อสู้ก็ชกเขาไม่ถึงแล้วนะท่านผู้ชม ถ้าเขามาต่อยในสไตล์นี้นะครับ ไม่มีใครสู้เขาได้ ผมฟันธงนะครับ นอกจากคนที่สูงเกือบเทียบเท่านาบิลนะครับ ถึงจะมีโอกาสชนะนาบิลได้นะครับ แต่ถ้ามาแบบตัวเตี้ยกว่านะครับ ไม่มีโอกาสนะครับ แทบไม่มีโอกาสที่จะชนะนาบิลได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์เล็ก รถถังอะไร ผมก็มองว่าตอนนี้ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนาบิลนะ โอ้โห เห็นผอมๆแบบนี้โคตรเร็วอะ ดูนาบิลกระโดดถอยออกแต่ละทีนะครับ คู่ต่อสู้ต่อยไม่ได้เลย ต่อยไม่โดนนะครับ เพราะว่าก้าวหนึ่งก้าวของนาบิลนะครับ มันได้ระยะแบบโคตรยาวนะครับ เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวนะ คู่ต่อสู้ก็ตามไม่ถึงแล้วนะครับ ต่างจากคนที่เตี้ยๆนะครับ ถ้าเขาถอยหลังนะครับ ก็อาจจะตามทันนะครับ แต่ถ้านาบิลถอยหลังตามไม่ทันเลยนะ เข้ามาใกล้ๆก็แทงเข่า ออกไปไกลๆก็โดนเตะ ระยะไกลก็โดนหมัดนะครับ ไม่มีอะไรแบบสู้ได้เลยนะครับ เขาเก่งมากๆนะครับ นับถือเลยนะครับ จากไฟต์ล่าสุดที่ชนะเอนาฮาชิ ถึงแม้จะพลาดไปเตะไข่ของเอนาฮาชิก็ตามนะ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าใครจะชนะนะ ถ้าเป็นผม ผมก็ไม่ลุกนะครับ ลุกขึ้นมาก็จะแพ้อยู่ดีนะ ดูมันต่อยนะครับ เอนาฮาชิต่อยไม่โดนแม้แต่หมัดเดียวเลยนะครับ แล้วใครจะไปชนะได้นะแบบนี้ ตัวก็ค่อนข้างที่จะสูงนะ ทั้งสูงทั้งเก่ง โคตรโหดเลยนะ คนที่พอที่จะสู้กับนาบิลได้ในตอนนี้ก็คือนะครับต้องอัพน้ำหนักขึ้นไปนะไปเจอลีเกียนอเลเซลนะครับ คนนี้นะครับถ้าเจอในกติกามวยไทยผมก็มองว่าได้เสียเลยนะเจอกับนาบิล ลีเกียนมันเดินบทก็เดินหนักมากจริงๆนะ อาวุธนี่โคตรหนักครับน็อกยันดิมิทรีแมนซิคอฟได้นะ น็อกสินสมุทร และก็ไฟต์ล่าสุดก็น็อก จอนนะครับจอนจาวิส ดูเอานะตอนนั้นมันฟอร์มโหดมากๆแต่พอเจอกับลีเกียนยกเดียวพอนะ ถ้านาบิลโดนอาวุธตัวนั้นก็อาจจะร่วงได้นะครับ ถ้าเจอกันจริงๆคู่นี้นะครับคือคู่ที่เหมาะสมคู่ควรที่จะเจอกันนะครับแต่นาบิลเขาต่อยในรุ่นน้ำหนัก น้อยนะครับเพราะว่า เขายังไม่เพิ่มน้ำหนักขึ้นไปนะครับแต่เขาก็อนาคตก็อาจจะมีนะครับ เพราะว่าอยากได้เข็มขัด3รุ่น3กติกา เป็น6เส้น และก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยนะครับเก่งจริงๆนะครับ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นการเตะนะครับคล้ายๆแบบคาราเต้ก็ทำได้นะผสมผสานมวยไทย และก็มีผสมคิกบ็อกซิ่งด้วยนะเพราะว่าเคลื่อนที่รวดเร็วนะว่องไวเอาใครมาเจอก็หนักใจจริงๆนะครับ ต้องสูง ให้ได้แบบนาบิลนะครับถึงจะเจอกันถึงจะเหมาะสมที่สุด ในจังหวะนี้ไม่มีใครสู้นาบิลได้ฟันธง 100% โอ้โหคนอะไรทั้งเก่งทั้งสูงทั้งหล่อ หมัดเท้าเข่าศอกหนักหมดร่างกายดี ก็มีแค่คนเดียวนะแต่นาบิลต้องขึ้นไปนะ ลีเกียนเอเลเซลรออยู่ ในรุ่นนี้นะครับก็แทบจะยกเข็มขัดให้นาบิลจนหมดเลยก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นกติกามวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งนะ และไฟท์ที่จะมาถึงนี้นะเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ในการชิงแชมป์โลก ยังไงก็ นาบิลหวานเจี๊ยบนะ ถ้าเล่นในระยะไกลนะ จะเข้าไปในระยะใกล้นะหมัดของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ก็หนักพอที่จะกดท้องนาบิลร่วงได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าต่อยแบบไฟต์ล่าสุดแบบนี้นะ โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ก็แทบไม่มีทางนะครับที่จะชนะได้นะและทุกคนคิดเห็นกันยังไงครับคิดว่าใครจะสามารถชนะนาบิลได้ในตอนนี้ สำหรับผมในรุ่นน้ำหนักนี้ไม่มี 100% ครับแต่ถ้า เพิ่มน้ำหนักขึ้นไปก็มีเยอะนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เขาคือเบอร์หนึ่งของรุ่น จริงๆนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะและก็ขอขอบคุณพี่คนนี้นะครับก็ได้โดเนทมาให้อีกนะครับในคลิปล่าสุด100 บาทนะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับที่สนับสนุนช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะ แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะครับก้าวเข้าสู่ 100,000 Subscribe บ๊ายบาย